สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องยกระดับจิตวิญญาณ 4-5 คลิปที่ผ่านไปเป็นการไลฟ์สด คลิปนี้เราก็บันทึกมาให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมรับฟังกัน วันนี้ผมได้จัดส่งน้ำมันชาตรีให้ FC เราไป2ท่านด้วยกันนะครับ เดี๋ยวยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็น สมาชิกประจำช่องรุจลูกฤาษีลิงดำเนี่ยผมยังไม่พบไลน์ นะครับผมยังไม่พบไลน์เลยที่ส่งเข้ามา ก็เดี๋ยวคง ถ้าหากมาพบคลิปเมื่อไหร่ก็ รบกวนท่านช่วยทักมาที่ไลน์นิดนึงที่อยู่ที่จัดส่งพร้อมกับค่าส่งค่าแพ็คกล่องไปรษณีย์ส่งแบบด่วนพิเศษ100 บาทนะครับผมก็จะให้ทีมงานเขาไปดำเนินการจัดส่งให้ตอนนี้ผมก็สบายใจนะครับได้จัดส่งให้ FC ที่สมัคร สมาชิกประจำช่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงท่านเดียวนะครับผมไม่ขอบอกว่าชื่ออะไรแต่ผมจะมีข้อมูลอยู่เพียงแต่ขอให้ท่านทักที่อยู่เข้ามาเป็นการ confirm อีกนิดนึงครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดติดตาม สมัครสมาชิกหรือแม้แต่การส่งรางวัลประจำคลิปต่างๆ ถึงการแชร์ไปสู่ระบบอื่นๆนั้นเพราะว่าท่านเห็นประโยชน์จึงได้แชร์ออกไปสู่นอกระบบให้เพื่อนพ้องพี่น้องของท่านได้รับชมรับฟัง ครับผมขออนุโมทนากับทุกท่านด้วย วันนี้ก็คง คุยกันในเรื่องของหัวใจ หลักสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนานี้แหละครับที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรง วางเอาไว้แบบง่ายๆเลยเราจะไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากมายเยอะแยะเรามองก่อนครับว่าการปฏิบัติธรรมนั้นถ้าเราไม่ได้เรียนปริยัติธรรมเราไม่ได้เป็นนักธรรมตรีโทเอกเราไม่ได้ปริญญาธรรมประโยคต่างๆอันนี้ไม่จำเป็นเราก็ได้ความรู้จากครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งได้เรียนปริยัติมาแล้วได้ปฏิบัติเข้าถึงมาแล้ว ทั้งปฏิเวทเข้าถึง ด้วยความ ชำนาญเชี่ยวชาญมาแล้วโดยตลอด ผมก็นำสิ่งต่างๆนั้นมาขยาย ในช่วงที่ผมบันทึกเทปหรือไลฟ์สดเนี่ยบางที FC ท่านอาจจะมีธุระติดต่อเข้ามาผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่สามารถจะรับหรือตอบ อะไรต่างๆให้กับท่านได้ต้องขออภัยด้วยแล้วเดี๋ยวหลังจากบันทึกเทปเสร็จแล้วหรือไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จึงจะติดต่อกลับไปครับเมื่อเราได้ความรู้จากครูบาอาจารย์มาแล้วผมก็นำมาขยายความสำทับลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นที่เข้าใจของท่านบางทีท่านมีข้อสงสัยในการปฏิบัติแต่ท่านไม่สามารถที่จะไปค้นข้อมูลตามที่ท่านต้องการในคลิปต่างๆของหลวงพ่อได้แต่บังเอิญมาเจอคลิปของผมเข้าซึ่งมันตรงกับสิ่งที่เราอยากทราบอยากรู้ นะก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญไปท่านก็จะได้ความกระจ่างในแต่ละเรื่องแต่ละราว องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงยังเห็นถึงความเป็นจริง ของอนาคตหาที่กำหนดไม่ได้ก็คือ รู้อนาคตอย่างหาที่สิ้นสุดไม่ได้รู้อดีตอย่างหาที่สิ้นสุดไม่ได้ซึ่งไม่มีใครจะมีคุณสมบัติแบบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พระองค์ทรงเล็งเห็นแล้วเพราะว่าคนที่จะบรรลุธรรมปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่ผู้ที่เรียน ความรู้สูงๆในพระพุทธศาสนาหากแต่เป็นผู้ที่มีความเข้าใจความรู้แจ้งจริงๆในพระพุทธศาสนาแต่ก็ต้องมีความเข้าใจมีความรอบรู้ในเรื่องของโครงสร้างบ้างโดยเฉพาะผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ผู้ที่ออกมาแนะนำเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจอย่างถูกต้องถ่องแท้จริงๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องตรรกะต่างๆในการประมวลผลแยกแยะสิ่งต่างๆแล้วมาทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนเนี่ยแล้วจึงจะอธิบายได้อย่างชัดเจนละเอียดละอออย่างและโดยง่ายดายที่สุดนะฮะแต่ถ้าผมไปท่องตำรามาเนี่ยแล้วมาอ่านให้ท่านฟังหรือใช้สัญญาความทรงจำมาอ่านให้ท่านฟังมาพูดให้ท่านฟังเนี่ยอันนี้มันไม่ยากมันง่ายแต่ผลที่มันจะเกิดขึ้นกับคน อีกเลเวลระดับหนึ่งเนี่ยมันไม่เกิดผลมันจะเกิดผลแต่นักศึกษา เหมือนกันและถ้านักศึกษาด้วยกันนักศึกษาปริยัติธรรมเนี่ยเขาก็เรียนรู้มาแล้ว มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสรุปแล้วผม ทำตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ชนทุกกลุ่มฟังเข้าใจง่ายส่วนใครจะปฏิบัติหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล็งเห็นแบบนี้จึงได้ บอกวิธีการหลักการง่ายๆเลยเหมือนกับคลิปเก่าๆที่ผมเคยพูดมาคือใช้สามัญสำนึกที่มีอยู่ในจิตวิญญาณของเราแยกแยะอะไรดีอะไรชั่วก่อนถึงแม้เราจะไม่รู้หลักปฏิบัติอะไรเลยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงบอกไว้อย่างนี้ครับ ข้อแรกเลยผมไม่อยากใช้ภาษาบาลีแต่ก็ต้องใช้ สัพพปาปัสสะอาการนังก็คือการงดเว้นทำความชั่วทุกชนิด เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไม่ใช้บาลีนะครับข้อแรกเลยก็คือ งดเว้นการทำความชั่วทุกชนิดเราจะงดเว้นได้อย่างไรเราจะรู้ไหมว่าอะไรคือความดีความชั่วก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปเก่าๆก็คือเราใช้สามัญสำนึกในการแยกแยะ ความดีความชั่ว เหมือนกับกฎหมายเขาระบุไว้เนี่ย คนเราเกิดมาบนแผ่นดินไทยทุกคนตั้งแต่กำเนิดถือกำเนิดมาเนี่ยจะต้องรู้กฎหมายนี่คือข้อกฎหมายที่เขา บังคับเอาไว้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา บุคคลที่เกิดเป็นคนไทยจะต้องรู้กฎหมายทุกคนถึงแม้ท่านไม่ได้เรียนนิติศาสตร์มาท่านก็ต้องรู้จะปฏิเสธว่า กระทำผิดไปเพราะไม่รู้กฎหมายไม่ได้ก็ต้องถือว่ามีความผิดตามกฎหมายส่วนพระธรรมคำสั่งสอนนั้น พระองค์ทรงให้ใช้สามัญสำนึกแยกแยะสิ่งดีสิ่งชั่ว เมื่อรู้ว่าอะไรชั่วข้อแรก องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้งดเว้นการทำความชั่วทุกชนิดทั้งหมดเลย งดเว้นการทำทุกชนิดนะครับในเรื่องของความชั่วข้อที่2ความดีทุกชนิดให้ทำนี่ เป็นคำตรัสขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้กระทำความดีทุกชนิด ที่เราทำได้นะครับทุกชนิดเลย ข้อที่3รักษากำลังใจให้มีความผ่องใสเบิกบานคือไม่จำเป็นว่าจะต้องภาวนาพุทโธตลอดไปไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้าสมาธิตลอดไปทำใจให้สดใสเบิกบาน ท่านพอนึกออกนะครับว่าทำยังไงให้ใจสดใสเบิกบานก็คือไม่จมอยู่ในความทุกข์ตลอดเวลา จะบอกว่าไม่ให้ทุกข์เลย มันเป็นไปไม่ได้เพราะเราไม่ใช่พระอรหันต์ เราไม่จมอยู่ในกองทุกข์นานจนเกินไป แล้วก็เราพยายามสร้างความสดใสเบิกบานให้กับจิตแต่ไม่ใช่ว่าเบิกบานตลอดเวลาทั้งวันอันนั้นเขาเรียกว่าบ้านะครับรักษากำลังใจให้มีความ balance มีความสมดุลนั่นแหละครับให้มีความสุข ร้องเพลงก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่มีความสุขแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของความดีด้วยก็อย่างข้อแรกก็คืองดความชั่วทุกชนิด ข้อที่2ทำความดีทุกชนิดที่พระพุทธเจ้าบอกให้ทำข้อที่3รักษากำลังใจให้มีความสดใสแจ่มใสเบิกบานเข้าไว้3ข้อนี้ข้อที่4ก็มีครับข้อที่4ก็คือ ให้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เพียง3ข้อแรกนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะฮะถ้าเอา4ข้อไปก็จะไปขยายครอบคลุมใน3ข้อแรกให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนี่คือการปฏิบัติจิตในทางพระพุทธศาสนา เราไม่ต้องไปมีความรู้อะไรสูงเยอะแยะมากมายนะฮะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยคนที่เกิดมาบนโลกอ่ะไม่มีใครหรอกครับเอาแค่ในประเทศไทยเราเนี่ยที่จะต้องไปนั่งเรียนปริยัติธรรมเอานักธรรมตรีโทเอกจนถึงปริญญาธรรมประโยคต่างๆกันทุกคนต้องเรียนแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับในทางความเป็นจริงหลักความเป็นจริง เราก็มาศึกษาจากครูบาอาจารย์ที่ท่าน นำปริยัติปฏิบัติปฏิเวทรวมตัวแล้วสำเร็จรูปแล้วมามอบให้กับเราให้เราหยิบตักขึ้นมารับประทานก็คือเคี้ยวกินได้นั่นเองอะไรที่กินไม่ได้อย่าไปหยิบมาธรรมะเหมือนกันครับ หยิบในสิ่งที่เราเข้าใจและนำมาปฏิบัติได้แบบง่ายๆ ทั้งประเทศไทย ผมติดตามศึกษาธรรมะมา มากมายพอสมควรผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านนำคำสอนของพระพุทธเจ้าตามความเป็นจริงมาพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดและแนะนำแท็กติกต่างๆให้ปฏิบัติได้อย่างง่ายดายที่สุดแล้วไม่มีใครง่ายไปกว่านี้ถ้าง่ายกว่านี้ก็คือไม่ใช่ หลักการปฏิบัติแล้ว เละเทะไปหมดอันนั้นผมไม่ขอพูดนะครับก็ผมพูดเฉพาะในกลุ่มของลูกหลานหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่นำสิ่งนี้มาบอกกล่าวแล้วการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงวางไว้เนี่ยพระองค์ก็มาแนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้บอกกับลูกหลาน เป็น step step ไปทีละอย่าง อย่างวันนี้ที่ผมนำมาพูด3อย่าง4อย่างเนี่ยก็คือเป็นเบื้องต้นเลยถึงแม้จะไม่รู้อะไรให้ใช้สามัญสำนึกแยกแยะแล้วปฏิบัติ step ที่2เมื่อเราเข้าใจในสิ่งต่างๆบ้างแล้วอะไรคือศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เรารักษาแล้วก็รักษาทรงกำลังใจด้วยการตัดสังโยชน์3อย่าง ตัดสังโยชน์3อย่าง ผมอยากให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนี่ยคอมเมนต์มาว่าสังโยชน์3อย่างนั้นยากไหมสำหรับความรู้สึกทางจิตใจท่าน แล้วท่านมีความเชื่อในเรื่องของดินแดนพระนิพพานหรือเปล่ามีใจปรารถนาไหมขอให้ท่านคอมเมนต์มาเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยแล้วก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้ไม่ได้บล็อกท่านว่าห้ามพูดอย่างอื่นคุยได้ครับถ้าเป็นประโยชน์ในทางด้านจิตวิญญาณหรือผู้ที่เข้ามาอ่านเป็นประโยชน์เป็นธรรมทานผมยินดีครับสนับสนุนท่านเพราะช่องนี้เราส่งเสริมการฝึกพัฒนาจิตใจยกระดับจิตวิญญาณของเราให้พ้นหนีอบายภูมิคือนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานอย่างไม่ดีเลยที่สุดเลยแบบกำลังใจน้อยมากๆก็มาเกิดเป็นคน แต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามารับชมนี้ ผมไม่เชื่อว่าจะมาเกิดเป็นคนไปเป็นนางฟ้าไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหม และก็มีจำนวนไม่น้อยครับที่สามารถเข้าแดนพระนิพพานได้ในชาตินี้และไม่เกิน2ชาติอันนี้เป็นคำกล่าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำผมไม่พูดดักว่าอีก100ชาติพันชาติซึ่งถ้าท่านปรารถนาพระนิพพานไว้มันไม่ถึง100ชาติหรอกมันไม่เกิน3ชาติไม่ถึง7ชาติด้วยครับผมกล้าพูดเลยถ้าปฏิบัติเข้าสู่กระแสพระนิพพานจริงๆคือการตัดสังโยชน์3และมีใจมุ่งหมายที่ดินแดนพระนิพพานเพียงแห่งเดียว ทรงกำลังใจแบบนี้และผมจะย้ำทุกคลิป เหมือนกับที่หลวงพ่อท่านบอกว่าอย่าเข้าใจผิดเอาอารมณ์ของพระอรหันต์มาปฏิบัติในการที่จะมุ่งสู่การเป็นพระโสดาบัน นะครับนักปฏิบัติที่มุ่งจิตเข้าสู่การเป็นพระโสดาบันในเบื้องต้นนั้นคือโคตรภูญาณอยู่ระหว่างการปฏิบัติเข้าสู่การเป็นพระโสดาบันและการเป็นพระโสดาบัน ง่ายหรือยากคอมเมนต์เข้ามาครับนางวิสาขาเป็นเด็กผู้หญิงอายุเพียง7ขวบ เป็นพระโสดาบันนี่การรับรองของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงวางเอาไว้ว่าบุคคลใดประเภทใดที่จะมีอารมณ์ระดับใดพระองค์ทรงบอกไว้หมดแล้ว พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ไม่ใช่ท่องได้ถ้าท่องได้ผมเป็นอรหันต์ตั้งแต่ หลายสิบปีมาแล้ว ใจต้องเข้าถึง มีความรู้สึกตามที่พระพุทธเจ้าบอกและวางไว้ครับก็คลิปนี้ประมาณ10นาทีเศษ10กว่านาที ท่านผู้ชมอยากชมอยากฟังเรื่องราวอะไรหรือมีข้อสงสัยอะไรที่เป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับหลังจากที่ผมเสร็จภารกิจประจำวันแล้วผมก็จะมาอ่านและตอบและทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดครับ แต่อาจจะมีในบางคอมเมนต์ที่แก๋วแก๋วอะไรต่ออะไรแบบภาษาอะไรผมไม่ทราบผมไม่เข้าใจผมก็ไม่ตอบนะครับอะไรที่ไร้สาระผมก็ขออนุญาตผ่านผมไม่ใส่ใจแต่ผมไม่ลบนะครับให้ท่านไปดูว่าช่องไหนใครอย่างไร ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ